คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่องตี๋ติดปั่นครับวันนี้สายปั่นทุกคนเรามารวมตัวกันที่เกมเกมนี้นะครับ Mister Halloween ครับถึงว่าจะเลย เทศกาล ฮาโลวีนมาแล้วนะครับแต่ว่า เรามาลุยกับเกมนี้ดีกว่าครับบอกเลยว่า Mister Halloween เนี่ยนะครับแจกแน่นอนวันนี้แจกแน่นอนนะผู้ชม อ่าเราวันนี้ต้นทุนอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทโดยประมาณเราจะเล่น bet ละ สิบสอง บาทนะผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้รางวัลใหญ่จะออกหรือเปล่านะครับเฮ้ย scatter มาได้เปล่าล่ะ scatter มาได้เปล่าครับ โอ้โหไม่มานะผู้ชม ขออธิบายสักเล็กน้อยครับเกมนี้นะครับก็จะมีรางวัลใหญ่เป็นรูปมือแบบนี้ครับนี่นี่นี่คือรางวัลใหญ่นะนี่โอ้โหแตกเยอะสุดแล้วนะครับแล้วก็มีฟักทองครับเป็นตัว วาย ของเราครับท่านผู้ชมหัวกะโหลกเป็นรางวัลที่รองมาจากมือเอ่อแฟรงเกนสไตน์นะครับผู้ชม อ่าเรากดไปเลยนะครับเกมนี้ครับไม่สามารถซื้อ free spin ได้นะผู้ชมเราต้องกดไปจนกว่าจะได้ผีสีฟ้าสามตัวเพื่อเข้าสู่ scatter นะครับมี scatter แต่ซื้อ free spin ไม่ได้นะต้องอยู่ที่ดวงเท่านั้นเลยนะครับท่านผู้ชม เทคนิคการเล่นครับท่านผู้ชมกดเข้ามาเล่นไปก่อนสักพักหนึ่งนะถ้าเสียเกินห้าร้อยบาทถือว่าเกมนั้นยังไม่พร้อมแตกนะท่านผู้ชมแต่ถ้าได้แบบ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแสดงว่าใกล้แตกแล้วนะท่านผู้ชมต้องลุยแบบให้สุดนะจนกว่ารางวัลใหญ่จะออกมานะครับท่านผู้ชม เอาละอธิบายพอสมควรแล้วครับก่อนอื่นเลยขอฝากเตือนเอาไว้สักเล็กน้อยนะครับสักเล็กน้อยเนาะคลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ตามเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง ตี๋หิดติดของเรากันด้วยนะครับหรือง่ายๆครับช่องพี่ตีเนี่ยมีแต่ความบันเทิงแน่นอนนะผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะแล้วก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ครับแชร์ประสบการณ์หรืออยากให้เล่นเกมไหนบอกกันได้เดี๋ยวเราจัดให้ดูแน่นอนนะท่านผู้ชมเป็นช่องที่ตามใจท่านผู้ชมสุดๆไปเลยนะครับ เอาละเรากดมาสักพักนะครับตอนนี้ต้นทุนเราหายไปประมาณสามร้อยบาทแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนถ้าเราจะถึงห้าร้อยบาทถ้าห้าร้อยนี่เราจะพอเลยนะ แต่หวังครับหวังว่าจะมี scatter ให้ท่านผู้ชมได้ดูสักหนึ่งครั้งนะครับท่านผู้ชม ดูซิว่า scatter ของเกมนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ โดยประมาณครับเท่าที่เคยเล่นมานะก็ประมาณห้าร้อย up อยู่แล้วนะครับ ดูซิว่าโมไว้ว่าห้าร้อย up เนี่ยจะได้ห้าร้อย up จริงป่ะเอ้า โอ้พูดถึง scatter และมาไม่รู้ตอนนี้ scatter มา นี่ครับพี่ Mister Halloween เราปรบมือเรียบร้อย แปด free spin นะท่านผู้ชม ไม่มีการเพิ่ม free spin ด้วยนะแต่มันจะดีตรงที่ว่ามีฟักทองกระโดดไปกระโดดมาอย่างนี้ครับในสามตัวแล้วยิ่งฟักทองเยอะรางวัลใหญ่ยิ่งมาแบบรวดเร็วทันใจเลยนะ นี้ครับโอ้มารัวๆ big win เปิดมาก่อนเลยครับ เอาระหว่างที่แตกแบบนี้ครับขอฝากไปด้วยกันแล้วกันครับสำหรับ Slot ทู Play นะครับหนึ่งโรงเกมแบบมันๆสนุกๆนะครับอยู่ที่ Slot ทู Play เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ชมใครที่เหงาๆเบื่อๆนะครับลองมาลุยกันได้ครับกับ Slot ทู Play ครับผู้ชม เอาละโอ้โหเหลือ free spin ต้องสามครั้งครับตอนนี้ฟักทองของเราเพิ่มเป็นหกอันแล้วนะยอดรางวัลใหญ่มาอีกรัวๆเลย big win มาอีกรัวๆเลยครับผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เราจะจบที่ scatter นี้เลยหรือเปล่านะครับผู้ชมถ้าจะจบ scatter นี้นะครับเราต้องได้แบบรางวัลนะประมาณ แปดร้อยกว่าบาทนะผู้ชมเพื่ออะไรเพื่อหักลบต้นทุนที่เสียไปแล้วก็เพื่อตีกำไรมาอย่างน้อยห้าร้อยบาทครับ เอาแล้วตอนนี้เราได้กำไรมาแล้วเบ็ดเสร็จเนาะประมาณสองร้อยบาทนะผู้ชมเหลืออีก โอ้โหดอกนี้เหมาแถวเหมาแถวครับฟักทองเราเหมาแถวไปแล้วครับดอกนี้ต้องได้โอ้โห นึกว่าจะได้เยอะนะผู้ชมอุตส่าห์เหมาแถว เอาเราตอนนี้มาลุ้นครับกับดอกสุดท้ายของเรา โอ้โหรางวัลใหญ่แน่นอนครับดอกนี้ครับเท่าไหร่ว่ามาเท่าไหร่ว่ามาขอซูเปอร์ได้ไหมล่ะขอแบบสุดๆไปเลยครับ เอามาลุ้น mega ก่อนเลยครับผู้ชม mega ตามมาติดๆครับผู้ชมต้องลุ้นซูเปอร์นะถ้าซูเปอร์นี่คือเราได้กำไรแน่นอนนะครับห้าร้อยบาทนะผู้ชมอุ้ยตัวนี้ได้ มาเลยครับ super mega win ครับผู้ชมโอ้โหรางวัลใหญ่มาแบบนี้ จบครับจบเกมเลยรางวัลรวมได้เท่าไหร่ครับ ได้มา หนึ่งพัน กับอีกห้าสิบเอ็ดบาทท่านผู้ชมได้เยอะจริงๆ เอาเราไปดูกำไรกันดีกว่าเนาะกดรับมาแล้วนะครับไปดูกำไรกันครับว่าวันนี้ได้เท่าไหร่ผมว่าก็ได้ประมาณห้าร้อย หกร้อยเลยทีเดียวนะครับผู้ชม เอาละพร้อมแล้วเราไปดูกำไรกันเลยครับวันนี้ ได้มาพอสมควรครับเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดบาทโอ้โหเจ็ดแปดเจ็ดแล้วครับเลขสวยอยู่เหมือนกันครับสำหรับวันนี้ครับเอาละวันนี้เอาไว้ในเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะสำหรับช่องตี๋หิดติดปั่นของเรานะครับแล้วเกมหน้าเราจะมา ปั่นอะไรกันนะท่านผู้ชมฝากติดตามกันด้วยครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ